ในเมืองไทยยังมีหลายสถานที่ซ่อนเรื่องราวไว้มากกว่าที่เราเคยรู้ แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปดูเรื่องจริงที่เกิดขึ้นณสถานที่แห่งหนึ่งในประเทศไทย วัดถ้ำเสือ จังหวัดกาญจนบุรี คือวัดที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง ที่มองเห็นวิวแม่น้ำแม่กลอง และทุ่งนาเขียวขจีเบื้องล่างได้แบบ 360 องศา ว่ากันว่าเดิมที่นี่เคยเป็นถ้ำที่มีเสืออาศัยอยู่จริง จนกระทั่งหลวงพ่อชื่นได้มาพบสถานที่แห่งนี้ และเลือกให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ภายในถ้ำมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางสมาธิประดิษฐานอยู่ และมีตำนานเล่าต่อกันมาว่า คืนหนึ่ง หลวงพ่อชื่นกำลังนั่งสมาธิ ก็มีเสือตัวใหญ่เดินเข้ามา แต่กลับไม่ทำอันตราย เหมือนจะยอมรับในศีลของท่าน และหายตัวเข้าไปในป่าอย่างเงียบงัน ต่อมาท่านจึงตั้งชื่อวัดว่าวัดถ้ำเสือ เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์นั้น ปัจจุบันบนยอดเขามีพระเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทอันงดงาม และพระพุทธรูปปางประธานพรขนาดใหญ่ที่เห็นเด่นเป็นสง่า ไม่ว่าใครมาเยือนต่างสัมผัสได้ถึงความสงบศรัทธา และความยิ่งใหญ่ของสถานที่แห่งนี้ ถ้าคุณเชื่อว่าบางสถานที่ยังคงจดจำเรื่องราวได้แม้เวลาผ่านไป ฝากกดติดตามไว้แล้วพบกันตอนหน้า